สวัสดีค่ะ
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอวิธีการใส่ถุงยางที่ถูกวิธีและถอดอย่างถูกวิธีค่ะ ขั้นตอน
ลำดับที่ 1 ก่อนใช้ถุงยางอนามัย ตรวจดูเครื่องหมาย อย. และวันหมดอายุบนฉลากผลิตภัณฑ์ ลำดับที่ 2 การฉีกซองถุงยางอนามัย ดันถุงยางอนามัยไปทางด้านใดด้านหนึ่ง แล้วฉีกซองฝั่งด้านที่ไม่ได้ดันถุงยางอนามัย ห้ามใช้ปากหรือของมีคมตัดซองถุงยางอนามัย เพื่อป้องกันไม่ให้ถุงยางอนามัยเกิดความเสียหาย ดันถุงยางอนามัยออกมาจากซอง ลำดับที่ 3 ก่อนสวมถุงยางอนามัย สังเกตดูว่าถูกด้านหรือไม่ โดยใช้นิ้วชี้ดันถุงยางอนามัยออกมาให้ถูกด้าน โดยวงขอบถุงยางอนามัยต้องอยู่ด้านนอก หากม้วนลงผิดด้าน อย่าพยายามพลิกด้านเพื่อใส่ใหม่ ควรเปลี่ยนถุงยางอนามัยอันใหม่ ลำดับที่ 4 ใช้นิ้วโป้งและนิ้วชี้บีบที่ปลายกระเปาะของถุงยางอนามัย วางถุงยางอนามัยให้ครอบส่วนปลายของอวัยวะเพศ จากนั้นรูดถุงยางอนามัยลงมาจนสุดโคนอวัยวะเพศ ไม่ให้มีอากาศอยู่ในถุงยางอนามัย ลำดับที่ 5 ตอนถอดถุงยางอนามัย ใช้กระดาษทิชชู่ห่อแล้วรูดถุงยางอนามัยออก ทิ้งลงถังขยะให้เรียบร้อย
จบ
ขอบคุณค่ะแล้ว
ค่ะ